เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหม ไม่รู้ไม่รู้จะขึ้นต้นว่ายังไง เราก็ มาอยู่ที่นี่ ปีกายนี่ก็อาศัยสถานที่ตรงนี้อยู่มาบูรณะหลวงปู่ขาว ปีปีนี้ก็มาบูรณะหลวงปู่พรหม ก็มาอาศัยวัดเจติยบรรพตเนี่ยวัดอาจารย์เสวต แต่ท่านล่วงลับไปแล้วก่อนที่เราจะมา ก่อนปีหนึ่งหรือสองปีก็จำไม่ได้ น่าจะใช่ แม่นบ่ สองปีใช่ไหม วันนี้เป็นวันครบรอบวันมรณภาพหรือวันล่วงลับของครูบาอาจารย์ที่พวกเรานับถือ พวกเราที่นับถือ ท่านพาเรามา ก่อตั้งสร้างวัดสถานที่ตรงนี้ไว้เป็นหลักจิตหลักใจของพวกเรา ให้ได้มีที่พึ่งทางใจ เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจทางพุทธศาสนาสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญ ที่หลวงพ่อเสวตท่านได้มาสร้างไว้ ให้พวกเราชาวพุทธ ในหมู่บ้าน ได้เข้ามารู้จักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่คือทรัพย์ภายในนะพวกเรามีหรือยังถามตัวเองดูสิ ส่วนใหญ่พวกเรามีแต่ทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกก็คือรถ บ้าน ที่ทำกินที่ดินที่อยู่อาศัยเยอะแยะไปหมดมีเงินจับจ่ายใช้สะดวกสบาย แต่ทรัพย์ภายในมีแต่ความโลภความโกรธความหลงอย่างนี้เป็นต้นดูตัวเองให้เข้าใจถึง จิตเจ้าของให้ดีๆว่ามีหรือยังทรัพย์ภายในทรัพย์ภายในคือธรรมคำสอนอันเลิศของอันเลิศประเสริฐของพระพุทธเจ้าไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่ทะเยอทะยานอยากนี่คือทรัพย์ภายใน จำไว้ดีให้ขึ้นใจพวกเราชาวพุทธอยู่กับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์สอนบอก ได้ยินได้ฟังแล้วน้อมนำไปปฏิบัติมันถึงจะเข้าถึงอกถึงใจถึงจะมีทรัพย์ภายในอย่างว่า อย่างศีลเบื้องต้นก็เหมือนกันที่เรารับไปแล้ว ว่าตามพระ เจ้าของมีครบบริบูรณ์หรือยัง ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ ห้ามผิดประเวณี รักษาพรหมจรรย์ห้ามโกหกห้ามดื่มสุรานี่เจ้าของมีครบบริบูรณ์หรือยังหรือสักแต่ว่าถ้าสักแต่ว่านี่ ว่าไปเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรนะ มาวัดก็ไม่ รับไปแล้วก็ไม่ได้ทำตาม อย่างที่เจ้าของพูดตามพระไปเมื่อเช้าเนี่ย ใครก็ไม่ชอบโกหก เราก็ไม่ชอบโกหกคนนั้นก็ไม่ชอบโกหกแล้วเราจะไปโกหกเขาทำไมต่างคนต่างไม่โกหกอย่างนี้มันก็มีความสุขอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเนี่ย ในหมู่บ้านบ้านใกล้เคียงเคียง บ้านอยู่ใกล้ๆกัน นั่นแหละน้อมนำไปปฏิบัติให้มันมีให้มันเลิศประเสริฐอยู่ที่เรา ได้ยินได้ฟังแต่ครูบาอาจารย์มีธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านมีธรรมครองใจ เรามีหรือยังเราชาวพุทธก็ต้องมีให้ได้ ถ้าเรามีไม่ได้ก็เสียเวลานะเสียเวลาทิ้งเปล่าๆอายุก็มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ทำทำเหล่านี้เนี่ย หลวงปู่หลวงพ่อเสวตท่านได้บอกได้สอนพวกเรามาเนิ่นนานเนี่ย น่าจะจำขึ้นใจแล้วน้อมนำไปปฏิบัติวันนี้ก็วันเป็นวัน ครบรอบวันที่จากไปของท่านพวกเรา ที่นับถือหลวงพ่อเสวตก็มารวมกัน ทำบุญ ประจำครบทำบุญครบรอบวัน ล่วงลับจากไป ของหลวงพ่อเสวต ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้อง ทุกๆคนที่ได้มีใจไม่ลืมบุญคุณของหลวงพ่อเสวต ที่ท่านมา ก่อตั้งสร้างสถานที่ตรงนี้ไว้ให้พวกเราไว้เป็นที่พึ่งทางใจ ที่พึ่งทางใจก็คืออย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยคือทรัพย์ภายในเนี่ยให้มีให้ได้นะ ห้ามลักทรัพย์ห้ามโกหกห้ามผิดประเวณีเนี่ยนะ ห้ามดื่มสุราอย่างนี้เป็นต้น ห้ามลักของเขาเนี่ย ห้ามฆ่าสัตว์อย่างนี้ชีวิตใครใครก็รัก เราจะไปทำร้ายชีวิตเขา ถ้าเขามาทำร้ายชีวิตเราเราจะเป็นยังไง จำไว้แล้วก็ ปฏิบัติให้ได้ ไม่ได้เตรียมพร้อมนะเราทำแต่งาน บูรณะสถานที่หลวงปู่พรหม ไม่รู้มาเมื่อวานนี้อาจารย์กรก็นิมนต์ ในสมองมันมีแต่งานทั้งนั้นแหละกลัวจะไม่ทันกฐินกฐินวันที่สิบเก้า มันจะทันหรือเปล่าไม่เตรียมพร้อม ภาวนาไม่ได้ภาวนา คิดแต่เรื่องงาน ไม่รู้จะพูดอะไร ตั้งหลักเมื่อเช้าเนี่ยตั้งหลักก่อนเออได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ เอาโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะ รับพรนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโดปนารโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันโต สัพพะโรโควินัสสตุ เตภวัตวันตารายโย สุขีติคายุโกภวะ อาภิวาดานาสิริสาเนจังวุธาปจายโน ตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลา กาสิเมอากาสิเมยาติมิตตาสขาจเม ตานังดากินังดัชชาบุพเพกตามนุสรัง นาเหลนนังวาโสโควายาวัญญาปริเดวนา ตานามัทายาเยวันติทันติยาจโย อายัญจโคดากินาดินนาสังคัมหิสุปฏิทิตา เดคารตังหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติ ยาติธัมโมจายังนิดัสสิโต เอตานาปูจาจักตาอุลาลา บาลัญจภิกขุนามานุปารินัง เทหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา อานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต อาวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต วะตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต